เดี๋ยววันนี้พี่จะมาเป็นตัวอย่างของพ่อคนหนึ่งที่แบบเหมือนผ่านการเสพเอ่อพวกกระตงการ์ตูนของเล่นเที่ยวอะไรเงี้ยมาประมาณพอสมควร
เออ เออ
อ่าจะมาเป็น case study
อืม
แล้วส่วนพลอยก็จะเอา
ข้อมูลความรู้ที่น้องได้จากการไปอบรมมา
อ่า
เล่าให้ฟัง
ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าอบรมในเรื่องอะไรกับใครที่ไหนอ่าประมาณนี้
เออ ได้ สิ่งที่พลอยไปอบรมมานะคะ มันคือการสร้างสื่อสำหรับเด็ก เด็กตั้งแต่ สาม จนถึง หก ขวบ เขาเรียกว่าปฐมวัยนะคะ เขาจัดโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
อืม
ร่วมกับวิทยาลัยนวัตกรรม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
อืม
ก็จัดการอบรมนี้ขึ้นมา ครั้งแรกที่ไปเข้าเนี่ย ก็จะเป็นเกี่ยวกับอบรมทำสื่อเสียงสำหรับเด็กนะคะ นั้นหนึ่งวัน แล้วอีกครั้งหนึ่งที่ไปเข้ามาล่าสุดเนี่ยคืออบรมเกี่ยวกับการผลิตสื่อแอนิเมชันให้เด็กเหมือนกันค่ะ
อืม
สองวันก็คือเข้มข้นขึ้น
อ๋อนี่จะพูดเป็นในสองกิจกรรมที่ได้ไปได้ความรู้มา
ใช่ ก็จะพูดรวมๆกัน น้องก็คัดเลือกมาแล้วแหละ ว่าสิ่งที่เราจะเอามาแชร์ต่ออ่ะ คือวิธีการในการเลือกเลยว่าเราน่าจะเลือกสื่อประเภทไหนให้กับเด็กๆวัยนี้
อืม
เออ เราก็จะเหมาะกับเขา
ได้
น้องอ่ะก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในสายนี้ น้องก็จะขออ้างอิงคำพูดทั้งหมด หรือความรู้ทั้งหมดที่น้องเอามาพูดเนี่ย ยกเครดิตให้กับสองท่านนะคะ ทั้งสองท่านเนี่ยเป็นวิทยากรที่มาร่วมในงานนะคะ
อืม
ท่านแรกเนี่ยเป็นศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์ชนชัยยะนะคะ ท่านเป็นหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการวิจัยพัฒนาศักยภาพเด็กไทยของสาขาวิชาพัฒนาการและการเจริญเติบโต ภาควิชากุมารศาสตร์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะ ส่วนอีกท่านหนึ่งเนี่ยชื่อว่าคุณธิดาพิทักษ์สินสุขนะคะ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านการพัฒนาการเด็กปฐมวัย และอุปนายกสมาคมอนุบาลศึกษาแห่งประเทศไทยค่ะ เข้าสู่สิ่งที่น้องสรุปมาแล้ว
อ่า
สิ่งที่พอเราเข้าไปอบรมนะคะ เขาก็จะบอกเราเลยว่าเด็กทุกคนเนี่ยอยากจะเติบโตมาเป็นคนดี
อะไรนะตดโตเติบโตอ๋อโอเค
เพราะว่าเด็กทุกคนน่ะอยากจะเติบโตมาเป็นคนดี
อ่า เออ
จะไม่มีสีเทาเด็กจะมีแค่ขาวกับดำ
อืม อืม
ดังนั้นสื่อที่เราคัดเลือกมาเนี่ย มันจะต้องสื่อสารประเด็นเดียว
อืม
ถ้าเกิดว่าทำความดีก็ได้ดี ทำความชั่วก็ได้ชั่วแบบนี้เลย เด็กวัยนี้ยังไม่คิดซับซ้อนนะคะพลอยจะแบ่งเป็นสองส่วนนะในการอธิบาย ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหานะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ที่เล่าให้เด็กฟังหรือว่าคอนแทคกับเด็ก เพราะว่าสื่อที่เราจะพูดถึงอ่ะมันก็จะเป็นสื่อนิทาน สื่อเสียง แล้วก็สื่อที่เป็นแอนิเมชันหรือว่าภาพ เนื้อหาที่เหมาะสมค่ะ สื่อนั้นเนี่ยจะต้องทำให้เด็กอ่ะได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับโลก ทั้งธรรมชาติ ทั้งสังคม ทั้งวัฒนธรรม ทุกอย่างเลย
อย่างเช่นการมีระเบียบวินัยในการเข้าแถวไม่ตัดต้นไม้
ใช่ ใช่ใช่
ไม่แกล้งสัตว์
เออ ทิ้งขยะให้ถูกที่อะไรพวกเนี้ย
อ่า
สอนให้เขาได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับโลกนะปัจจุบัน
อืม
คุณหมอเนี่ยบอกว่าสื่อที่ ดีสำหรับเด็กทำให้เด็กได้เรียนรู้การอยู่กับโลกจริงๆอ่ะคือสื่อที่เป็น realistic แล้วสื่อ realistic เนี่ยก็จะทำให้เด็กพัฒนาด้าน อี เอฟ ได้ดีมากกว่าสื่อที่เป็นจินตนาการมาก
อืมก็คือสารคดีอะไรพวกนี้
ๆหมอบอกว่าสื่ออะไรที่มันเป็นจินตนาการมากๆอ่ะ
อืม
หลุดโลกเนี่ยไม่ดีต่อ อีเอฟของเด็ก
พวกพวกการ์ตูนอะไรเวอร์เวอร์
คุณหมออ่ะเขายกตัวอย่างเรื่องสปอนบ๊อบมันมีอยู่ตอนนึงอยู่ดีๆเข้าไปแล้วก็เป็นห้องฟองน้ำแล้วมีตัวการ์ตูนโผล่มาเพดานซ้ายขวาหน้าหลังโดยที่ไม่มีเหตุผลน่ะ
อืม อืม
แบบนี้คุณหมอบอกว่ายังไม่เหมาะ
มันกวนประสาทอยู่แล้วการ์ตูนสปองบ๊อบอะพี่สังเกตนะพี่ไปเที่ยวตามโรงแรมเซนทารา
อืม
มูเวนพิกอะไรโรงแรมดีๆอะพวกเนี้ยจะไม่มีช่อง
อืม
Netflix มันจะเป็นช่องของเขาอะนะแล้วในนั้นน่ะมันมี
อ่า
Tom and Jerry มีสปองบ๊อบมีการ์ตูนที่เราไม่ชอบคือกวนประสาทอะอย่างล่าสุดเนี่ยพี่ดูการ์ตูนหมีมันก็เป็นการ์ตูนกวนประสาทเหมือนกันเพราะว่าไอหมีตัวสีขาวอะในตอนที่ดูดูนะ
อืม อืม อืมอืมอืม อืม
มันก็ปาขวานเรากะจะดูทีวีจอใหญ่ที่โรงแรมใช่ไหม
อืม
ลูกก็อยากดูการ์ตูนมันก็มีอยู่ช่องเดียวพี่ก็ต้องนั่งดูเลยว่าเดี๋ยวพอไอหมีเนี่ยมาแล้วปาขวานเนี่ยเราต้องบอกเขาว่าเนี่ยนี่มันคือในการ์ตูนนะของจริงทำแบบนี้ไม่ได้คือต้องคอยดูอยู่ตลอดเวลา
อืม อ่า เออ ใช่
มันจะไม่ได้ปลอดภัยเหมือนการ์ตูนที่มี rate อย่างใน Netflix หรือว่าใน YouTube Kids เนี่ยเขาจะมี rate เลย
อืม
แล้วถ้าเราขยับไปในที่สื่อที่ดีกว่านั้นหน่อยอย่างเช่นใน
อ๋อ
Khan Academy Kids เนี่ย
อืม
ก็คือเป็นสื่อที่ดีไซน์มาเพื่อเด็กเลยเพื่อการเรียนรู้ด้วย
อืม
มันจะมันจะมีองค์ประกอบคล้ายๆกับที่พลอยเล่าให้ฟัง
วิทยากรได้เล่านะคะว่าเด็กเนี่ยถ้าเกิดเขาเห็นความรุนแรงอะความรุนแรงนั้นจะเอฟเฟกต์กับเขาอยู่นานเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเด็กเห็นในการ์ตูนนะคะเด็กจะจดจำอันนั้นไปสามอาทิตย์แต่ถ้าเกิดว่าเห็นของจริง
อืม
เห็นคนทำรุนแรงจริงๆเลยจะติดอยู่ในหัวเด็กเนี่ยหนึ่งเดือน
อืม
แล้วก็ถ้าเด็กโดนความรุนแรงนั้นเองอะจะติดอยู่เลยสามเดือนดังนั้นอะมันเป็นเรื่อง
อืม
sensitive มากๆที่ควรจะนั่งดูอยู่ด้วยว่า
คือยกตัวอย่างเช่นเหมือน Tom and Jerry ที่แบบเอาอะไรฟาดแล้วตัวแบนลงไปติดพื้น
เออ อ่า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 
อย่างเงี้ยเด็กก็จะไปเข้าใจว่าฟาดได้ไม่เป็นไรเขาก็จะทำตามด้วย
ใช่ ใช่ อืมหรือว่าการเล่นอะไรเป็นสวมบทบาทสมมุติอะค่ะคุณหมอเขาก็บอกว่าเออเวลาเล่นเล่นได้นะแต่ว่าทุกครั้งเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะต้องชวนเด็กกลับมาในโลกแห่งความจริงด้วยสมมติว่าเราเล่นเป็นนักรบกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วพอจะจบแล้วอะเราต้องบอกเขาด้วยว่าอ่ะเราเลิกเล่นเป็นนักรบแล้วนะเดี๋ยวเรากลับมาเป็นลูกของพ่อของแม่เหมือนเดิม
อืม อืม
อ่าประมาณนี้
พี่ก็มีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอยากจะให้ดูบางอย่างเพื่อให้เสริมจินตนาการตอนที่เราเล่นต่อเลโก้กันเนี่ยพี่เนี่ยอยากให้เขารู้จักกลไกง่ายๆมันก็มี
อืม
step ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมจน
อืม
เราไปดูพวกเอ่อ Transformer พี่เปิดดูใน teaser เพราะว่าในตัวหนังเองเนี่ยมันจะมีความรุนแรงใช่ไหมเราก็จะไม่ไม่ดูตรงนั้นใน
อืม
teaser เนี่ยมันจะมีช็อตเครื่องบินบินมาแปลงร่างกับช็อตเฮลิคอปเตอร์แปลงร่างแล้วระเบิดพลังแล้วมีรถจี๊ปคันหนึ่งวิ่งหนีเขาก็จะจำไอ้ตรงเนี้ยว่ามันมีรถจี๊ปคันหนึ่งหนีไปได้
อืม อืม อ๋อ
ทุกครั้งที่พูดถึง blackout เขาเขาจะพูดว่ามีรถจี๊ปคันหนึ่งหนีไปได้
อืม
เขาจะจำในกลไกการแปลงร่างแต่ในขณะเดียวกันอ่ะเราอ่ะอยากให้เห็นมันมีกลไกที่น่าสนใจแต่ผู้ใหญ่เนี่ยจะมองข้ามรายละเอียดแบบยิงกันรถชนอะไรเงี้ย
อืม เออ อืม
คืออันเนี้ยเราไปมองข้ามเพราะเราคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกเด็กก็คงสนใจที่เราพูด
อืม
แต่จริงๆมันไม่ใช่วิธีการเรียนรู้และปฏิบัติของเขาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับผู้ใหญ่
อื
ผู้ใหญ่เนี่ยจะเหมือนจะเป็น step หนึ่งสองสามแต่เด็กอ่ะมันจะมาแบบทีเดียวพร้อมกันหมดอย่างเช่นผู้ใหญ่จะเดินก่อนแล้วก็ค่อยหยุดแล้วก็ค่อยหยิบของของเด็กเนี่ยในการกระทำเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะมาเป็นเหมือนเป็นภาพรวมเลยเป็นก้อน
เป็นก้อน อืม
มองเป็นท่าเลย
มี part ที่เขาให้เรียนเกี่ยวกับดนตรีหรือว่าเพลงประกอบพวกเนี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเด็กจำทุกอย่างเป็นภาพในวัยเนี้ยเขายังไม่รู้ถึงความเป็นเหตุผล
อืม อืม
ช่วง สี่ถึงหก ขวบนะก็ยังไม่รู้เขาจะจำเหมือนจับแพะชนแกะ
ที่เข้าใจนะบางทีอ่ะเกิดพ่อชอบต่อหุ่นยนต์พ่อจะมีความคิดทันทีว่าเฮ้ยอยากให้ลูกชอบเหมือนกันมันก็ดีนะแต่แค่ว่าสื่อมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้มันทำงานในเรื่องที่เราต้องการมันใส่ความบันเทิงมันใส่ความเกินจริงให้สนุกอ่ะแทนที่จะดีกันว่าไม่ดี
อืม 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 ก็ต้องระวังเรื่องความกลัวด้วย อย่างเช่นมีแมงมุมยักษ์อะไรเงี้ย เราอาจจะต้องคอยสังเกตอะว่าเด็กแต่ละคนน่ะเขามีความกลัวต่อสิ่งนั้นไหม หรือว่าเขาอาจจะยังไม่เคยรู้จักมาสรุปแล้วอะมันก็คือผู้ใหญ่อะควรจะต้องดูสิ่งที่จะให้เด็กดูก่อนด้วยซ้ำถ้าฟังจากคุณหมอนะ
อืมหรืออาจจะอยู่ด้วยก็ได้เพราะว่าอาจจะสามารถแก้สถานการณ์ไปได้
อืมใช่
เรื่อยๆอ่ะ
อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเด็กรู้ศัพท์เยอะนะเด็กไทยรู้ศัพท์เยอะแต่ว่าไม่สามารถจะอธิบาย
อืม อืม
concept ของมันได้คุณหมอก็ยกตัวอย่างว่าคุณหมอถามว่ารถยนต์คืออะไรเด็กก็ตอบคุณหมอว่าเราอะนั่งรถยนต์นั่งรถยนต์ไปเที่ยวไปเที่ยวทะเล
อืม อืม
คือไม่ได้ตอบว่ารถยนต์คือใส่ใจเรื่องพวกนี้เพิ่มขึ้นด้วยก็จะดี
อืม
ให้เด็กได้ลองอธิบาย concept ของ ศัพท์ต่าง
ครับพี่เนี่ยมีหนังสือของเด็กเนี่ยของหลายประเทศ
ๆอืม
แต่ละประเทศเนี่ยจะมีวิธีการสอนเนี่ยต่างกันเป็นของไทยก่อนนะพี่อาจจะดูของไทยมาไม่ครบนะ
อืม อืม
อ่าแต่พี่จะเน้นดูของต่างประเทศมากกว่าของไทยเนี่ยจะบอกว่าเรานั่งรถไปทะเลของประเทศเยอรมันจะบอกว่ารถขับได้ยังไงสำนักพิมพ์นานมี
อืม อืม
ที่ทำพวกภาพตัดดีๆสวยๆอ่ะด้วยความที่มันละเอียดมากอะมันจะเน้นในเรื่องของภาพมันก็อยู่ที่ว่าคนที่อธิบายเนี่ย
อืมอืม อืม อืม
จะเลือกชูอะไรสมมติว่าพ่อเป็นวิศวกรพ่อจะรู้ว่าส่วนสำคัญที่สุดของมันเนี่ยคือห้องนี้นะคนที่จะอธิบายสิ่งพวกนี้ได้อะต้องเป็นคนที่ถึงมีประสบการณ์มาแล้ว
อืมอืม
สองก็คือต้องกรองอันนั้นมาเพื่อให้เหมาะด้วยต้องคิดด้วยอ่ะมันไม่ใช่วิมันไม่ใช่วิธีที่เราจะคิดได้เลยในทันทีมันต้องมีการเตรียมตัว
ท่านวิทยากรเขาก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันนะ มีคนถามว่าเวลาเขาสอนลูกเนี่ย
อืม อืม
ให้ลูกเรียนรู้ทีละแบบคำศัพท์ทีละสี่ภาษาเลยได้ไหม
อืม
เพราะว่าอ่านในเมื่อเด็กอะเรียนรู้และจดจำได้เร็วใช่ไหม
อืม
แต่หมอบอกว่าเอาทีละหนึ่งเถอะ ถ้าเกิดเราไม่ได้เชี่ยวชาญอันนั้นจริงๆอะเราจะทำให้เด็กอะจำผิดไปเลย
อืม
เอาสิ่งที่พ่อแม่เชี่ยวชาญมากที่สุด
เออใช่อันเนี้ยมี
สอนลูกสามารถจะบอกลูกไปตรงๆได้ อย่างอันนี้เราไม่รู้อย่างเงี้ยเราก็ไปหาข้อมูลด้วยกัน
อืม
แล้วสำคัญเนื้อหาต้องมีความสนุกสนาน แล้วมันก็จะต้องไม่สอนมากด้วย
อืม
อันเนี้ยเหมือนกับผู้ใหญ่เลย
อืม
เวลาผู้ใหญ่จะเรียนรู้อะไรอะถ้าเกิดมีคนที่แบบมุ่งจะสอนเราอย่างเดียวเราจะรู้สึกไม่ค่อยสนใจ
อืม
เด็กก็เหมือนกันนะคะ
อืม อืม
จบในส่วนของเนื้อหาที่เราสรุปมาสั้นๆนะคะ ต่อมาจะเป็นส่วนของคนเล่าหรือว่าคนที่อยู่กับเด็กตอนที่เด็กกำลังเสพสื่อต่างๆเนี่ยอย่าติดสอนที่บอกไปแล้วแล้วก็อันที่สองคือชวนคุย สื่อแอนิเมชันที่คุณหมอยกมาว่าเขาอะเคลมตัวเองว่าเขาดีที่สุดแล้ว
อืม
คือการทำสื่อแบบมีการ interact เว้นช่วงให้เด็กตอบ แต่เด็กอะมีความสนใจอยู่แค่ไม่กี่นาที จะ มีอยู่แค่ประมาณ สามถึงห้า เท่าของอายุเท่านั้นเอง อย่างเช่นเด็กอายุ ห้า ขวบ ก็อาจจะสนใจอยู่สักประมาณ สิบห้า นาที
จริงๆไอ้นี่ก็ดีนะ Khan Academy พี่ว่าดีกว่า Dora อีกเพราะ
อืมอืมอืม
Khan Academy เนี่ยใน part ที่เป็นเด็กเนี่ยมันกำหนดความยาวมันเห็นว่าเราใช้เวลาอยู่ตรงเนี้ยนานละ
อืม
มันก็จะให้รางวัลแล้วจบวัน
คือเขาก็ต้องให้ผู้ปกครองอยู่กับเด็กอยู่ดีใช่ไหม
ใช่ ใช่แต่ผู้ปกครองที่จะได้ตามเนี้ยบอกเลยไม่ได้หรอก
อืม
เพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายสาเหตุที่ทำไมมันยังไม่มีสื่อที่แบบดีขนาดว่าเป็นที่ recommend อ่ะในมุมมองคนทำสื่อนะก็คือมันเป็นศาสตร์เฉพาะอ่ะพี่ยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งนักเขียนเนี่ยเป็นคนเยอรมันคือเราเราเรารู้สึกประทับใจมากว่ามันทำดีมาก
อืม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 
มันเป็นเรื่องของหนูตัวหนึ่งที่เพื่อนเนี่ยมองเห็นวงกลมสีเหลืองเป็นชีสใช่ไหม
อืม
แต่ไอ้หนูเนี่ยมองเห็นวงกลมสีเหลืองเป็นพระจันทร์คือมันต้องการจะจะไปดวงจันทร์เขาร้อย story เนี่ยพอพอเล่าพลิกแพลงเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บมันจะสนุกมันก็จะต้องเดินทางไปหาคนที่จะสอนมันก็คืออาจารย์หนูอาจารย์หนูเนี่ยไปเอาเรื่องของพี่น้องตระกูลไรอะมาแล้วอาจารย์หนูก็คือเป็นหนึ่งในนั้นเขาเชื่อมโยง
อืมอืมมีความ realistic อยู่
เสร็จแล้ว อ่ามีความ realistic
อ่า
แล้วภาพเนี่ยไม่มีความเกินจริงเลยหมาไล่ก็ต้องหนีไฟไหม้ดับเพลิงมาดับเพลิง
อืมอืม
ต้องเราต้องหนีอย่างเงี้ยเขาเขามีการเล่าที่
อืม
realistic ตอนสุดท้ายหนูเนี่ยไปเหยียบดวงจันทร์แล้วลงไปปักธงอันเล็กไว้ว่าหนูเนี่ยมาเหยียบดวงจันทร์
อืม อืมอืมอืม
ในขณะที่มันกำลังทดลองเนี่ยมันมีการทำไฟไหม้ทำอะไรก็มีนักสืบของรัฐบาลตามล่าในวันที่มันแบบขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์อะนักสืบเนี่ยก็ไปค้นเจอห้องมันพอดีก็เลยไปเจอว่าภาพเป็น
อ่า อ๋อ นักสืบเป็นคนเหรอ
เป็นคนเลยเป็นคนกับหมาเซเชียนตัวนึง
อ๋อ
แล้วเขาก็ไปเจอภาพที่ปะอยู่ที่ผนังเต็มเลยเป็นเขียนเกี่ยวกับกลไกหนูเนี่ยไปเหยียบดวงจันทร์แล้วจนลงกลับมาที่ดินเสร็จแล้วคนถึงตามขึ้นไปเพราะว่าได้พิมพ์เขียว
อ๋อ
<laughs> แล้วนีล Armstrong อ่ะขึ้นไปดวงจันทร์ปุ๊บนีล Armstrong ก็งงว่านี่มันรอยเท้าอะไรเล็กๆแล้วเจอธงความสวยงามความน่ารักการออกแบบมันยาวนะ
ตื่นเต้นด้วย
เรื่องนี้ยาวนะ
อืมมันมันเป็นเล่มเหรอ
เล่านาน เป็นเล่มเลยพี่ซื้อมาจากญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออก
อ๋อ อ่า
เออแต่พี่มาคิดคำเอาเอง
ดูจากภาพ
มันเสร็จ story ทั้งหมดมันกลับลงมานีล Armstrong ขึ้นมาเหยียบดวงจันทร์หนูเนี่ยอยู่กับนักเขียนคนนี้นั่งดูทีวีก็มีเหมือนชุดของมันที่มันเคยขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์วางไว้มันจะมีอีกหลายเรื่องเลยแล้วแต่ละเรื่องเนี่ยตัวต้นเรื่องอ่ะ
อ่า อืม
มันคือเรื่องจริงแล้วในด้านหลังหนังสือเนี่ยเขามีการเขียนอธิบายจริงๆว่ายานลำแรกที่อเมริกาสร้างเนี่ยชื่ออะไร
อืม
แล้วก็ให้เราเห็นพัฒนาการว่าอ้าวแล้วที่เขาทำสำเร็จนีล Armstrong ขึ้นไปเนี่ยเขาใช้เป็นยานแบบไหน
เหมือนกับว่ามีความรู้แค่เรื่องเดียวไม่ได้ ต้องผสมบูรณาการหลายเรื่องมาก
อยากในขณะว่าเราเป็นคนทำการ์ตูนแอนิเมชัน
ๆ อืม
เราเห็นเรื่องเนี้ยถึงกับเขียนเมลไปหาเขาอะ
อืม
ว่าแบบโหคุณแบบผมอ่านเรื่องนี้ให้ลูกฟังทุกวันเลยคุณแบบออกแบบมันได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วพี่ดูคอมเมนต์ใน YouTube นะมีแต่คนเขียนขอบคุณมากที่คุณทำเรื่องนี้มีใน YouTube ให้ดูด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่จะมีเวอร์ชั่นที่เขาเหมือน ไดคัตภาพในหนังสือแล้วไปขยับนิดๆได้ได้เดี๋ยวแปะลิงก์แล้วก็ลองไปดูได้
งั้นต้องเอาลิงก์มาแปะแล้วแหละ อืมอืมอืม
แล้วเขา แล้วผู้เขียนคนนี้พี่จำชื่อเขาไม่ได้แต่เขามีอีกหลายเรื่องมากเป็นเหมือน story ที่คู่กับของจริงอะประวัติศาสตร์ของจริงอะ
อืม อืมอย่างหนึ่งอ่ะที่ทำให้น้องรู้สึกว่าอยากจะมาทำคลิปวันนี้เนื่องจากว่ากลุ่มวิทยากรน่ะเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสื่อนะนะ
อืม อืม
เดิมทีอ่ะที่เราให้ลูกดูมันก็ต้องดูใน iPad หรือว่าดูในคอมอยู่แล้วใช่ป่ะ
อืม
กำหนดอายุไว้ว่าเด็กเนี่ยถ้าเกิดว่าต่ำกว่าหกเขาไม่อยากให้ดูแต่ปัจจุบันน่ะมันลดถอยลงมาเรื่อยๆเหลือสามเหลือสอง
อืม อืม อืม
วิทยากรทุกคนน่ะเขาบอกว่าเราถอยหลังไม่ได้แล้วก็เลยอยากจะมาให้ความรู้คนที่ทำสื่อ
อืม
ว่าควรจะทำสื่ออย่างไรฟังแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงจริงเขาอะยกข้อมูลมาข้อมูลหนึ่งว่าเด็กณปัจจุบันนะนะถ้าเดินมาสี่คนเนี่ยจะมีหนึ่งคนที่เหมือนมีปัญหาถ้าเกิดว่าเขาเติบโตเป็นวัยรุ่นแล้วอะจะสอนยากกว่าเด็กปฐมวัยอะประมาณสิบเท่าก็เลยอยากจะให้พ่อแม่หรือว่าคนทำสื่อโฟกัสกับเรื่องนี้มากๆเขาบอกว่าเด็กคนนึงอะเวลาที่เขาจะเติบโตอะค่ะช่วงในวัยปฐมวัยเนี่ยเขากำลังสร้างเซลล์หรือว่าสร้างตัวตนของเขา
อืม อืม
แล้วตัวตนของเขามันเป็นยังไงอะเขาไม่รู้จักตัวเองหรอกแต่ว่าเขาจะรับรู้ได้จากคนรอบๆตัว
อืม
เรียกว่าคนทั้งหมู่บ้านน่ะที่อยู่ใกล้ชิดกับเขาอะจะเป็นคนบอกเขาเองว่าเขาเป็นคนยังไงถ้าสมมติว่าเราเดินไปแล้วป้าข้างบ้านด่าเราทุกวันแบบ แกมันใช้ไม่ได้
อืม
เงี้ยเออมันก็จะฝังอยู่ในจิตใจของเด็กว่าแบบเออหรือว่าเราเป็นคนใช้ไม่ได้มั้ง
หนังสือการ์ตูนหนังสือนิทานเนี่ยดีหมดเลยดียังไม่เคยเจอไม่ดีเลย
อืม อืม
แต่ที่ไม่ work คือ การ์ตูนในทีวีเราก็ดูสนุกสนานแต่เราแต่เราไม่เคยรู้ว่ามันมีมุมนี้อยู่
อืม อาจจะเป็นเพราะว่าพวกหนังสือเขาได้รับการคัดกรองมาเยอะแล้วด้วยแหละ
ใช่หนังสือดี
อืม
ยอมรับเลย
อีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่น้องรู้มาใหม่
อืม
น้องอ่ะด้วยความที่ไม่ได้มีลูกแล้วก็เพิ่งมีหลานใช่ไหม
อืม อืม
น้องก็เลยไปถามวิทยากรว่าเออเด็กที่แบบเขาซุกซนอ่ะ
อืม
เขาเป็นธรรมชาติของเขาอย่างนั้นใช่ไหมเหมือนเราไม่รู้ว่าเราจะดิวกับเด็กที่ซุกซนอย่างไร
อืม อืม
วิทยากรเขาก็บอกว่าเออเด็กเนี่ยจริงๆอ่ะเราสามารถจะสอนให้เขาสุขสงบได้นะ
อืม
วิธีง่ายๆก็คือการอ่านนิทานให้ฟัง
เออเออ
อ่าแล้วก็เวลาที่เด็กมีความสงบอ่ะ
อืม
เขาจะใช้สมองด้านความคิด
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราให้เขาดูอะไรที่ที่เร็วๆแสงแรงๆเสียงดังๆอ่ะมันจะกระตุ้นความก้าวร้าวแล้วทำให้เขาอ่ะใช้สัญชาตญาณมีการทดลองหนึ่งกับหนูอะค่ะเขาเอาหนูมาใส่ไว้ในพื้นที่จำกัดอ่ะแล้วก็เปิดเสียงให้หนูฟังดังๆเป็นเพลงการ์ตูนอ่ะสุดท้ายเอาหนูไปไว้กับแม่หนูเหมือนเดิมปรากฏว่าหนูที่ฟังเสียงดังๆพวกนี้ตลอดเวลามันวิ่งไปทุกมุมของกล่องเลย
อืม อืม
แต่ว่าหนูที่แบบใช้ชีวิตปกติอ่ะไม่ได้ฟังเสียงเราพวกนี้จะไม่ค่อยเดินฉวัดเฉวียนไปทั่วเด็กที่ไปโรงเรียนอนุบาลน่ะ
อืม
ณปัจจุบันเนี้ยเด็กจะพูดภาษาการ์ตูนเยอะคือ อย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าเออสิ่งเนี้ยก็ต้องระวังเหมือนกัน
อืม
เออเวลาเราพูดกับเด็กอ่ะก็พูดด้วยความช้าแล้วก็ชัด อืมเราก็พูดเหมือนเราพูดกับผู้ใหญ่นั่นแหละ
อืม
เออเด็กก็จะได้พัฒนาในเรื่องของคลังคำศัพท์แล้วก็พูดจาฉะฉานพูดรู้เรื่อง
คลังคำศัพท์อ่ะมันอยู่ที่เราอ่ะ
ใช่ใช่
มันอยู่ที่พ่อแม่
อืมอืมอืม
ไม่ได้อยู่ที่เด็กไม่ได้อยู่ที่ครูเลยอยู่ที่พ่อแม่ชัดๆเลย
อืม อืมใช่
อืม
ถ้าอยู่กับพ่อแม่เยอะนะก็จะเป็นอย่างนั้นอืม
ใช่ คือครูอยากสมมุติเราเอ้ยอยากได้แบบนี้อยากได้ให้ลูกมีคลังคำศัพท์ให้ลูกคิดเป็นไม่มีทางอื่นเลยเพราะไปโรงเรียนน่ะครูคนนึงอะเด็กกี่คนนะแทบตายอ่ะจะจะทำยังไงจะต้อนฝูงลิงอ่ะใช่ป่ะ
อืม อืมอืม อืมอืม
มันไม่ไม่มีทางเป็นไปได้ที่จะโฟกัสแบบหนึ่งต่อหนึ่งโอกาสนั้นอยู่ที่เราคนเดียวเท่านั้น
อืม
เออนั่นแหละ
ลงทุนเวลากับเด็ก
เขาก็บอกมาแล้วว่าพ่อแม่เท่านั้น
อืม
อ่าคือให้ไปมีส่วนร่วม ในช่วงแบบสี่ห้าหกขวบเนี่ยไปมีส่วนร่วมให้เยอะที่สุด
เฮ้ยแต่ไอการ์ตูนเรื่องนั้นน่าสนใจมาก
เออมันมีลิงก์อยู่เดี๋ยวไปเปิดดูได้
เอออยากดูอันที่เป็นหนังสืออ่ะ น้องอยากดูเอง
อ่าได้ได้